เป๋ง ฉันรู้ว่ามันยากกับความรู้สึกของแก ที่เรื่องของเราต้องจบแบบนี้ แต่ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากจะขอร้องแก และหวังว่าแกคงจะทำให้ฉันได้นะ คือว่า ฉันอยากให้ตอนจบของเวอร์ชันเนี้ยฉันได้ร้องเพลงกับพี่เบิร์ดว่ะ นะนะนะเป่งนะคือฉันอยากร้องเพลงกับพี่เบิร์ดมากเลยอะจัดให้หน่อยนะ
จัดไป อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมทำไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
ไม่คือคือเข้าใจนะว่าเอออยากร้องกับพี่เบิร์ดแต่ให้รอใต้โต๊ะคืออะไรทำไมทำไมต้องรอใต้โต๊ะ
ฮะ
ไม่อันนี้ไม่
ลงไปก่อนแป๊บนึงไง
อันนี้ไม่เข้าใจ
ลงไปก่อน
เคลียร์
คือยังไงไม่อย่าทำแบบนี้เขาจะมองว่าเธอใจร้ายนะ
เคลียร์
โอ้ย
จริง
ขำมาก